ให้เรากลับที่คนด้วยผม Feckter คลิปนี้จะมาเล่น Outlaw ตาแรกผมนะที่ผมเพิ่งซื้อได้ อืม แล้วก็เพื่อนผมก็จะเล่น Outlaw ด้วยก็บอกเลยว่างานนี้สเลเลเซอร์ทั้ง map พุชนี่ด่านสุดท้ายเลยเพื่อน
ไม่ใช่ ไอ้ขอตรงกลางไว้มันสอง
สุดท้ายเราเอาเราไว้นี่กลางเลย
วางแม่ตรงกลางเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
ทั่วแบบไหนเรื่องกูนี่
แผนเดิมเพื่อนเดี๋ยววางดีเจยัดนี่เลย
เอามีดีเจอ่ะ
แม่แม่พูดผิดไอคาร์บอยคาร์บอย
ตัวอะไรอ่ะ ตัวที่มันโคตร
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย
ไอ้แก้มันมันเปี้ยง
ไอ้เหี้ยตัวพึ่งเหี้ยมึงเก่งเกินดูพึ่งโอ้โหโอ้โห
โหด
เฮ้ยอย่างเทพนี่
มาจากไหนวะ
ไม่รู้น่าน่าจะซื้อแหละ
เนี่ย
เอาเราเอาเราตาแรกของกูก็จะเจอคนแบกอย่างนี้นะฮะ <laughs> แล้วประเด็น
ไอ้ตัวไอ้ตัวนี้มัน
อืม ประเด็นคือแบบมันเล่นด่านสุดท้ายด้วยเพื่อนประเด็น
มันยังไงไว้เนี่ย
ว่าไงพ่อหนุ่มซื้อไง เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวเป็นตัวอีเวนต์วะ
มันต้องเลือกเวลเปล่าโอ้ยเวลร้อยไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
สาม
โอ้
ร้อยร้อยสามเก้า
เหี้ยเวลเยอะเกิน เวลเยอะเกิน <laughs> เวลเยอะเกิน
เอาเยอะก็ไปแบก ว่าน่าได้ในกรรม
ไม่รู้ว่ะแต่ตอนเนี้ยกูจะได้คาวบอยแล้วเพื่อน
บ่อย
เนี่ยคาวบอยปุ๊บกูจะแอคนี่แหละรอกันรอกัน
แล้วไปฟาร์มทางไปฟาร์มทาง
จะปั๊ม <laughs> ยิ่งกว่าโป๊ปั๊มตังก็บอกเลยใช้คาวบอยอะ แบบโป๊ปั๊มตังก็สู้พี่ไม่ได้ครับทำไมเหรอ วางริมๆหน่อยเพื่อน
แย่ง
ใครมันวางสไนบนหัวกูวะ เฮ้ยเหี้ยวางคาวบอยไม่ได้เลยมึงวางสไนบนหัวกูเนี่ย
ความต่างยาเอาแก้วตอนไหนมาล้านหมดเลยเว้ย
มึงวางสไนทำไม อ๋อ
ไม่หวะ เดี๋ยว อย่างก็แล้วกันไอ้เหี้ยเอาไว้
sell snipe มึงขาย snipe พี่ sell snipe sell เพื่อนคำที่สเต็งอยู่ขอบคุณครับ
เวลหนึ่งไอ้เหี้ยแบกเวลหนึ่งแบบว่า ไอ้ตัวอะไรเนี่ยเพื่อนอะไรเนี่ย
เออ อะไร
อ๋อเป็น
ตัวอะไรอ่ะ
เป็นกินเป็น
อ๋อเป็นต้นฟาร์มต้นไม้อ๋อ skin นี่ฮะโง่
การสอนอะไร
ชาวไร่พุชนี่
ตั้งเราอัพเวลสองอะนะมันค่อยได้ตังค์
ใช่เหรอวะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เกี่ยวเกี่ยว
ทำไมตอนนั้นกูไม่อัพทำไมกูได้อะเพื่อนทำไมเหรอ
ตัวไอ้เหี้ย
ตอนนั้นกูไม่อัพกูได้อะเพื่อน
ลองอ่านดิเฮ้ยเข้าไปอ่านอ่ะอัพเวลแรกเลยอัพเวลแรกเลย
อะไรมึงบ้าเปล่าอันแรกมันเขียนว่าอ่าระยะเพิ่มขึ้นสามเปอร์เซ็นต์ไอ้ไม่ใช่สามเปอร์เซ็นต์เพิ่มระยะขึ้นสามแล้วก็สามารถยิงตัวล่องหนได้อะไรของมึง
ไอ้ไอ้ตัวสีเหลืองอ่ะเฮ้ย
อ๋อไปนึงไปนึงกูวางคาวบอยก่อนไปนึง ไม่เวลาว่างอ่านเนี่ย อ่านดิ อัปเกรด in move handling ไม่ใช่อะไรสัตว์
เหี้ยมึงวิ่งหนีมึงโอ้โหไอ้สัตว์
พึ่งมึงดูพึ่งพึ่งมึงตอมแบบโอ้โหไอ้เหี้ย พระเจ้ามันก็
มึงเป็นระยะไกลด้วย
อ่า มันไกลขนาดไหนวะเนี่ยมึงดูแม่งป่าดิ พระเจ้าพระเจ้าแห่งพึ่ง ศาสนาพึ่งนับถือ อ่าเดี๋ยววางคาร์บอยแถวๆนี้แล้วกัน โอเค จะได้ทั่วถึงสักหน่อยพอเวลานั่นเดินมาก็จะได้ยิง
เดี๋ยววาง ตัวแล้วก็วางไอ้บอยแล้ว
เอ้ยเพื่อนเอ้ยเอาลาวสักทีเถอะตอนนี้ คาวบอยจ่อเลยคาวบอยจ่อเลย คาวบอยคาวบอยกับพึ่งอะยังโก้อะ พึ่งสองคาวบอยสองอะ
กูต้องเงียบเลย
เฮ้ย กูเสี่ยวตรงนี้ว่ะเลือดมันเยอะทุกตัวเลยนะเพื่อนนะเฮ้ยได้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 เอาได้คาวบอยหนึ่งตัว ยิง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 มันยิงมันคาวบอยยิงมันยิงมันยิงมัน ก็ได้ไอ้เหี้ยไปวางที่กูไม่ต้องวางวะไว้วางก่อนก็ได้ กันเหนียวกันเหนียวเพื่อนกันเหนียวช่วยกันเหนียวหน่อยช่วยกันเหนียวหน่อย
กำลังมึงสั่งไว้พอใช่ไหม
skip skip ยิงยิงยิง เฮ้ยเอ้ยไปแล้ว ยิงยิง
ไม่ไหวไม่ได้นี่ไม่ได้
ไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยไม่แตกหรอก
ไอ้ที่แง่งไอ้สัตว์
มึงขายทิ้งโอ้ป่อมโดน damage
แล้วก็มาอัพ
พึ่งพึ่งโดนจ่อ
ไอ้เขาวางที่อะไรเนี่ยไอ้สัตว์
มันตัวมึงมาวางทำไมเนี่ยโอ้ ดีแล้ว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 
อาบาราไว้เก็บ
มัน มันมันมันวางตัวนี้ดีแล้วมันวางตัวนี้ดีแล้วมันวางตัวนี้ดีแล้ว
กลางเอาไว้
เพราะเพราะตรงนี้เราจะได้แต่วางวางในตัวโหดไง skip skip skip
มา
เอาเราเมื่อไหร่จะได้เนี่ย
เรา ทันละทัน
โพงโอ้ยมึงดูพึ่งดิ เอาหายไปเลย
เพิ่งโหดจริงไอ้เหี้ยอัพตังจะขนาดไหน
พึ่งอย่างโหดอะเวลอะไรเนี่ย นี่ขนาดเวลศูนย์นะมึงแหกตาดูกันเวลศูนย์ยังโหด
เดี๋ยวว่าถามก็ไม่คิดอะไรบ้างหรอก
<laughs> ตัวอย่างโก้พูดแค่นี่แหละ
มันปังๆกันเลยยังไหว
<laughs> ยิ่งกว่าโปรปั๊มตังครับคัชชาพูดแค่นี่
เพื่อนได้อาราแล้วเพื่อน
ได้ อาร์ พี จี เพื่อนเอา อาร์ พี จี วางเล่นก่อนเพื่อน
ว่าเรียบร้อยค่ะอาราร้อย
มี อาร์ พี จี มาแล้ว อาร์ พี จี มาแล้วจ้า ส่งตรงจากฮ่องกงครับ อาร์ พี จี กู
อารายิงปัง ปัง
วางแถวอื่นก็ดีด้วยป่ะนะ
มันเป็นตอมไม่ใช่เป็นตอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยไม่ได้
เขียนพูด อาราเล็กจัด
นี่กูไม่เล่นเอาเราหรือเล่นพวก อาร์ พี จี กับคาร์บอยเนี่ย เดี๋ยวขอขอขอฟาร์มเงินสักครู่แล้วกันนะ ขอฟาร์มเงินก่อน น่ารักต่อใครต่อใครทำให้ฉันได้เจอ ฟาร์มเงินเรื่อย
ว่าเรายิงแรงจัดไอ้เหี้ยยิงกันเดียวกับตายอะ
<laughs>
อะไรตัวไปไป เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้กันทำไมมันยิงเราเป็นแบบนั้นไว้สัตว์กันไว้เหี้ย
หืม
เคยเลือกปีไปกันไหม
เพนบอล
ไอ้ที่เป็น ปืนหน้าหน้า
เพนบอล
หน้า ไม่มันใช่ของเล่นนะที่มันมีอะไรลูกนะแบบ
อืม
แดงๆอ่ะ
ช่างมันเถอะจริงๆ
อะไรเนี่ย
อีกหนึ่งกูได้ minigun ไอ้อีกหนึ่งกูจะเอาลาวแล้ว
มาไฟเอานะครับ อะไร
เฮ้ยจะได้เอาลาวแล้วจะได้เอาลาวแล้ว ได้แล้วเพื่อนพร้อมแล้วยิงวาง damage สิบอะครับทำไมหรอ
ให้เริ่มต้นในเนี่ยทุกคน
แค่เริ่มต้น damage ก็สิบแล้วครับน้องๆ
มันแพงไปหน่อยนะเริ่มต้น
อัตราอัตราการยิงสองวิคิดเอาแล้วกันอะ ความเร็วในการลั่นยิงอะ
ข้าวมีตัวสามตัวแล้วเอาเรา เดี๋ยว เอาทั้งแปด เรียกรู้สึกผมที่จะเต็มหน้ากระบาล
<laughs>
ไม่ไม่เพื่อนสมมติไอ้สมมติถ้าถ้าแบบต้นตอนเริ่มก็จะวางได้แบบเนี้ย
อืม
แต่เรา
ดีแล้วที่ที่ที่เขาวางนะดีแล้วเพราะว่าตรงกลางเราจะได้ให้ไอ้เนี่ยเวลร้อยสามแปดวางคนโหดเลยเพื่อนร้อยสามเก้าเนี่ย ดูดิ
หมดแล้วนะ เรียกเพิ่งหมดเลย
พึ่งอย่างโก้อะ
ทำให้ช้าเลย
นี่ตัวอะไร วางเอาราวก่อน ปิงเพื่อน
เอาเราจะผ่านอ่ะ
กูปิง เยี่ยมไปเลย สุดๆไปเลย มาแล้วเพื่อน แต่แค่แค่เดินแค่เดินเข้ามาน่าจะโดนเรียบร้อยกูเลยจะบอกเอาเราอีกสอย ได้เอาเราใหม่แล้วได้เอาเราใหม่แล้วได้เอาเราใหม่แล้ว นี่วางแนะนำวางวางตรงข้ามบันไดเพื่อนจะได้วางได้เยอะ
ไปวางไว้แถวนี้เนี่ยเนี่ยข้างทาง วางตัวเดียวไว้สัก
มึงรู้เอาเราหรือเพื่อน
เฮ้ยวางได้สองตัวได้ไงวะ
เขาก็บอกแล้วให้วางข้ามบันไดเพื่อน
อ๋อเนี่ยนะ
เออวางวางตรงขั้นอ่ะเออแล้ววางขั้นสองแล้วก็วางขั้นข้างบน
เอ้เพื่อนเอามาใช่ไหมมาตัวอะไรแล้ว
มีสมอง
ตัวเราจริงไอ้
เอ้ยแดงมองมาแล้วไม่เห็นเลย
มันออกมันออก
เรียบร้อยเอาลาวกูยืนแอคอยู่งี้แหละ มึงเอาเหล่า
เฮ้ยมันพกสี่เพื่อน
<laughs> ไอ้เหี้ย ปืนพกสุด เอ็กซ์ ดี
มาไม่ทันแล้ว
แคปไว้นิดนึงประวัติศาสตร์นี้เพิ่งเคยเจอปืนพก เอาไว้เบิ่มมึงดูดิกูวางทับกันเลย เนี่ย ยืนที่เดียวเลย
ไม่มาได้ไงวะ
ไฟพระเจ้าไงล่ะคือรีเควียม
เขาวางไม่ได้วะ
โอ้ยมึงดูมึงดูเอาอะไร โคตรที่ เอาราวทั้งแมปพุชนี่แหละ พูดแค่นี้ฮะ เห่อเอาลาวสุดๆตอนนี้
วางไว้ตรงนี้เลยเหี้ยหน้าป้อม
พูดแค่นี้นะครับว่าเห่อเอาลาวครับ
เพื่อนตังค์มีตังค์เยอะไอ้เหี้ย
<laughs>
เอามาสองตัวไปเรียบร้อยมากูมีเราเยอะมาก
เนี่ยกล้ากล้ามึงขายเอาลาวตัวนี้ทิ้งได้ปะ เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยที่กูยืนแอคอยู่เนี่ยที่กูยืนใส่ออกมาเนี่ยเออ เออขายทิ้งขายทิ้ง แล้วกูต้องวางตรงข้างล่างก่อนเว้ยแล้วก็วางข้างบนได้อีก เออเนี่ยแต่ถ้ามันมันต้องวางข้างล่างก่อนค่อยวางข้างบนได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้นี่เออนั่นแหละเอาลาวยิงชิวครับทำไมเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยทำไม ตอนนั้นเหอะคาวบอยแต่นี่เหอะเอาลาวแทน นะครับนี่
ราคาบอยไม่ได้อัพเลยครับ
พูดแค่นี้นะ
เอาเรา
มึงดูเอาคาวบอยยิงนี่สิไม่ก็
มองดูคาร์บอยไม่ได้ แต่เราลบลบไปก่อนนะ
อืม ผ่านมาสิบนาทีแล้วเพื่อน
ของมึงนี่สัตว์ รถของมึงนี่ตัวนึงเนี่ยตรงเนี้ย
ต้นไหนวะ ต้นไหนนะ ไหนวะ อ่ะลบทำไมวะอ๋อโอเคโอเคลบละลบละ
ไอ้ยาปังมองไม่เห็นเฮ้ย
อ่ะสวย <laughs>
ฝั่งที่บ้านเนี่ย
เราบอกเราบอกวางวางข้างล่างเลยเพื่อนวางข้างล่างเลยเดี๋ยววางข้างบนให้ เออ อีกตัวนึงตัวนึง
วางล่าง
วางเออวางข้างล่างก็ได้อะ ไปหนึ่ง เอาเหี้ยวางไม่ได้เกินสิบตัวเพื่อน หมดละ หมดก๊อกเลยเอาลาวกู
น่าจะหมดละไอ้เหี้ยตรงตรงนั้น
หนูเอาลาวยิงดิเฮ้ยอย่างโก้อะ
อัพอัพกันอัพอัพด้วยหนึ่งกันเนี่ยเนี่ย
เอาลาวยี่สิบตัวเฮีย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้แม่ง <laughs> ไม่มีที่กูวางเลย อาร์ พี จี กู พวกมึงไม่คิดจะวางที่อื่นกันได้หน่อยเหรอวะฮะ วางในกลางเหรอวะ เอาลาวแม่งมันแม่งไม่ต้องเดินอะไรจริงๆเอาลาวกูยิงปุ๊บไปเลยเฮียไปสบายเลย
ไปโคตรไกล
เฮ้ยไอ้เหี้ย มองแล้วไม่เห็นเลยอะแบบโอ้มัน
คืออัพคาร์บอยไว้ตรงกลางเลย
คาวบอยยังไม่อัพเลยจริงๆตอนเนี้ย แบบใส่แต่เอาลาวอะ <laughs> ให้ทุกอย่างกับเอาลาวอะให้ทั้งหมดแล้วเท่าที่มีอะ
อัพอัพคาร์บอย
งั้นกู วาง อาร์ พี จี ตรงนี้แล้วกันหนึ่งตัว สองตัวเอาเชียร์หมดละมันเต็มยี่สิบแล้วว่าขายคาร์บอยทิ้งแล้วกันนะ ลาก่อนคาร์บอยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขายไปไหนมันมันบังกันอะ อะไร sell
ฟังอะไรอีกเลยวะวาง
มันใครโอ้ยเจ้า วางบ่ได้แล้วตอนนี้
ครบตัวแล้ว
<laughs> ห่วง
ก็วางคาร์บอยเลยแล้วกัน
กูวางอะไรไม่ได้เลยเพื่อนเนี่ยตรงเนี้ยมันมันมีที่ว่างเว้ยเพราะกูเพิ่งขายคาวบอยทิ้งแต่มันวางไม่ได้
วางข้างหลังก็ได้อย่าง
วางก็บังวางวางข้างหลังกูดีกว่าไปมึง
เดี๋ยวจะ
เอาไอ้เหี้ยกูโหเรียบร้อยกูไม่น่าขายคาวบอยเลยไง ไอ้เหี้ย คนหน้า วางไอ้ตัวนี้เล่นดีกว่าอยากดู damage มัน เหี้ยแล้วเนี่ย damage สิบแปดทำไมเบายังวะแต่ยิงหนึ่งวิ อะไรครับนี่สนายนายพราน <laughs> นายพรานหรือจะสู้เอาลาวกู
เอาเอาเราสุดท้ายมันก็จะยิงรัวที่เหี้ยเลยเพื่อนจะปัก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 
โอ้โหร้อยยี่สิบห้าโอ้โหโอ้โห สี่วิ สี่วิร้อยยี่สิบห้าทำไมล่ะ อัพอย่างยากนะเพื่อนเพราะมันทับกันนะมันอัพยากมาก
ใครเป็นคนบอกไม่เอาเลย
<laughs>
ได้
อืม อืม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  อืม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 
ชอบตัวพึ่งไอ้เหี้ยกูมันเป็นปืนพึ่งไอ้เหี้ยตอนนี้
ใช่ต้องการปืนไม่ได้แค่นะ
ทำไมไหนวะ มันน่าจะเป็นกิจกรรมอะไรเงี้ยมา
ไม่รู้แต่ตอนนี้กูเห็นรถรถ <laughs> รถในกอเรียกว่ารถในกอเพื่อน รถของนายกอครับทำไมล่ะ
คนไหนครับ
รถนายกอโอ้ยมึงมาดูดิก้ามาดูดิ เฮียมึงเอารถถังไปเยอะจากไว้เหรอนะ
เอาเก็บตังค์
มึงดูรถไปดิโอ้โหไอ้เหี้ยกวนไอ้นั่นน่าจะรถถังชนเปี้ยงเดี๋ยวหายละ ยิงรถถังแล้วก็ชนโค้งอุ้ยไม่เข้าเลยเหรอเอาเข้าเข้า
แม่งไอ้เหี้ย
มึงดูรถที่เหลือเพื่อนแปะ แปะ แปะ โค้ง เจ็บอยู่ อัพเอาลาวสักหน่อย โอ้มันอัพได้แค่ขั้นสามเองอะอัพอย่างยากเอาลาวอะ โอ้โคตรแพง <laughs> โคตรแพงเอาลาวแพง อาร์ พี จี วิก อยู่นี่เซ
สามพันตัวละไอ้เหี้ยมา งั้นก็เอาคาร์บอย
มึงสนายยิงดิโคตรโหดเลย
นั่งกูนั่งนั่งรับอัพลาไปแล้ว แต่ไม่ตัวเอเจไว้เนี่ยไอ้เหี้ยเอา
อืมนี่เจเอามาบัฟเงินให้เอ้ยไม่ใช่เอาเงินไอทำให้อัปเกรดเนาะอ่าราคาถูกลง
ไอ้เหี้ยตอนนี้คนยิงครับแม็กไปเนี่ยไอ้สัตว์
เอาลาวดิครับน้อง
บอสวันนี้เอาบอสแม่ง
มึงดูรถถังไอ้เหี้ย
ที่เราถังโกงอะไรได้ปะเอารถถังกับบ้านเรารวมกัน
<laughs>
ตัวเรายิงยิงถึงเนี่ย
อืมเอาเราแบบแม่งยิงดี เดินแอคเลย
รัวเลยเพื่อนเราอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
อืม
บอสอย่างเงี้ย
โอ้บอสเจ็บพูดเลยว่าเจ็บของรถข้างหน้าข้างหน้ามีรถถังรถนายกอเรียบร้อยรถนายรถนายกอชนหนึ่งรถนายกอยิงสองนายกอยิงสามนายกอยิงสี่ปงปงปงพองแตวพอเราเรียบร้อย โคตรโก้ โคตรโก้พูดแค่นี้แหละ เฮ้ยเฮียมาแล้วว่ะ อันนี้เราด่านสุดท้ายมาใช่ปะ เกียเยี่ยมจริงเลยสัตว์
ตอนนี้แม่งมีโอกาสชนะอยู่
ไม่รู้อ่ะแต่มีเวลร้อยอยู่กูรู้สึกอุ่นใจ
ดูจริงไอ้เหี้ยเฮ้ยมันมันยิ่งอัพเยอะมันยิ่งโดนเยอะว่ะ
โดนอะไรวะ
เคยเคยเห็นเซอร์ไฟไหม
เออทำไม
ลามแบบนี้แหละ
มึงดูมึงดูตัวพึ่งกูก่อนเพื่อนแม่งแอคยิงเลยมันมันมึงดูมันยิง
มันเขียนอะไรวะ
Can upgrade all unit newbie
อ๋อไอ้เนี่ยนะ
อ๋อมันมันไม่เก็บเหรอ โอ้คำมาอัปเกรดแมน
ไอ้เวลสี่มาแล้ว
มาอัปเกรดดิ
เนี่ยอัพเกียร์ไปนี่มันน่าจะแดง
ไอ้เหี้ยมันไม่อัปเกรดนะเพื่อนมันยิงแอคเลย newbie ไป
ถ้าถ้าอัพเกียร์
มันไม่อัพไงเพื่อนมึงเห็นไหมสเกลเวลศูนย์เนี่ย
ก็จะดีนะ วางอันนี้ วาง
<laughs> กูยอมใจเลยไอ้เหี้ยแม่งสเกล newbie อย่างเยอะ เอฟ เก้าไม่เกี่ยว อืมดิแม่งไม่อัพเลยอะ newbie กูอะ เฮียมึงดูบอสเข้ามาแล้ว
จำคำนี้ไหมไอ้ดันโนอ่ะไอ้ดันไอ้ดัน
ฉันไม่รู้
เก็บวางไว้อย่างนี้เลย
เฮ้ยแม่งอัปเกรดไม่ได้เพื่อนโอ้โหเอาลากูยิงทั้ง map สองหมื่นห้าโคตรแพงไอ้เหี้ยมึงจะแพงไปไหนวะฮะ
น้อย
เหี้ยมึงดูบอสดิก้าเอาเรายิงพร้อมกันบอสแม่งไปสบายเลยเพื่อน ปับปับปับ
แดงอะเริ่มแดงอะเริ่มแดง
ไม่ทันได้ออกอะพูดแค่นี้แหละ
ไอ้เหี้ยยิงไปจะนู่นอ่ะแต่เอาเรา
อยู่ไหนยิงหมดละเอาเราพูดแค่นี้แหละ เฮ้ยมันอัปเกรดยากว่ะกูต้องกดซ้ำซ้ำเรื่อยๆอะ เฮ้ยนี่ตัวอะไรอะอ๋อ minigun มันถือปืนลงแบบนี้มันเหมือนไอ ไอเรื่องนั่นเลยอะไอเรื่องโซอิเตอร์ชื่อคิดอะกูลืมชื่อมันคิดมั้ง เอาเออได้คำว่าละคลิกไว้ก่อนโอเคโอเคโอเค แล้วเจ็ดพันห้าเดี๋ยวเปลี่ยนอัพคำไว้ต่อ
เอาเข้าไปฝั่งนู้นตัวปั๊มตังอย่างนี้ว่าตรงนี้ไอ้เหี้ย
ยิ่งกว่าโปรปั๊มตังครับพูดแค่นี้นะครับเปิดแบบเปิดโปรปั๊มตังอะครับทำไม่หรอ เอายิงยิงยิงโอ้ยเหี้ยมึงโดนรถถังโคตรถึก โอ้เรียบร้อยพูดแค่นี้แหละครับบอสไม่มีทางรอดเพราะมันจะเจอกับรถนายกอยังไงล่ะ
อย่างเยอะเพื่อนอยู่ในเหี้ย
มึงดูรถนายกอเพื่อนรถนายกอแม่งคันอัปเกรดแล้วเพื่อน คันแบบ โอ้โหเรียบร้อยเอาเราก็สุดยอดเพื่อน เอาเราเปิดโปรทำไมหรอยิงโคตรแรง งูซี่ อือหือ หน้าเวมยังแรงอ่ะ โอ้คลิปอย่างยาวเพื่อนคลิปสิบแปดนาทีแล้วตอนเนี้ย เอวด่านก็จบแล้วเอ้ยทำไมรถไทยกอไปทางนี้วะเนี่ย
ไอ้เชี่ยมันวิ่งมาเลย
<coughs>
ตายแล้ว
เอาเรามันสอยล่วงหมดแล้ว
ใช่ไหมเดี๋ยวมันฟังไป
พูดแค่นี้ครับเอาลาวกูสอยหมดแล้วแล้วมันก็ยิงรัวๆเลยแล้ว
ไม่ยิงอาร์พีอาร์พีไก่พูดไอ้เหี้ยดูดู
อาร์ พี จี กูยิงแล้วเพื่อน
ไม่ถึงอ่า
กระจุยพูดแค่นี้นะครับ ดูตังค์ดิยิงกับโปรปั๊มตังค์ครับทำไมหรอ โปรปั๊มตังค์ก็สู้พวกพี่ไม่ได้แหละครับ
เอาเราบอย โอ้ยเหี้ยออกเยอะที่หายเลย
นี่บอส <laughs> มึงดูรถรถถัง <laughs> เฮียมันมันรถถังกูจะไปมันมันล่วงก่อนดิฮะมันล่วงก่อนจะได้ไปรถถังกู
ไอ้เหี้ยเฮลิคอปเตอร์แล้วว่ะ
ไหนฮอ ไอ้เหี้ยมึงโหดเกินสมกับเป็นไม่ร้อยแม่งเรียกฮอแบบ
ไม่เพื่อนมันมันเอาที่มาเพื่อเอาฮอยังไงเพื่อนเอาไปแบบลงฮอ
มึงดูฮอเพื่อนฮอกี่ลำเนี่ยฮอสูงสุดได้แค่สิบอันหนึ่งสอง
ตอนแรกมันจะมาไว้ตรงนี้
เพื่อน <laughs> ครบแล้วเพื่อนคอครบสิบลำแล้วเพื่อนคอที่แบบฮอที่แบบว่าพร้อมยิงอ่ะมึงดูดิมันมันสายแบบมันสายวางของเพื่อนมันวางพึ่งแล้วก็วางรถอ่าแล้วก็วางฮอนี่เงี้ย มันแล้วมันก็ไปวางฟาร์ม เล่นอย่างมีสมอง มันต้องคิดมากไปดิโตแล้ว โอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย มึงยิงแข่งกับใครอะบอส <laughs> มึงมึงเดี๋ยวมึงเจอรถในกอกูชนแม่ง โพงโคตรแรง
เชื่อเดี๋ยวอะไรวะโอ้โห
ชนโพงแตก <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรโหด แบบเอ้ยเรียบร้อยเพื่อนเอาลาวกูยิงสองร้อยเก้าสิบละพร้อมแบบ พร้อมเล่นครับทำไมล่ะ
ครับครับเอาเราต่อ
<laughs> อุ้ยเอาเราเอ้ยมีตัวหนึ่งเอาเรากูง่อยมากเลย
ใช่เหมือนกูเลย
แม่งเอาเราโดนตันก็จบแล้ว
สุดท้าย
<laughs>
เฮ้ยมันวางยากไว้สัตว์หายาก
อือหือยิงเขาแบบเลยเอาลากู
นี่ไว้ปั๊มตังตัวตัวไว เฮ้ยตรงนี้กูลืมกูลืมตัวนี้โอ้โหตัวนี้ไม่เหลือเพียบเลย อย่าลืมตัวนี้ตรงหน้าสปาวอ่ะ
ไหนวะ อัพแล้วอัพแล้วยกเว้นเอาลาไปสองตัวเนี้ยมีแอคอยู่แต่เงินไม่พอมัน เฮ้ยเฮียมันไปหมดแล้ว กูแดงแล้วตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยกดเด็กกดเด็กกดเด็กนะ
มาแล้วเพื่อนกดไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวมึงเจอรถในกอกูมึงดูมึงดูเนี่ยไอ้สัตว์รถในกอกูชนโพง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  ชิบหายแล้วค่ะรู้สึกชะตาไม่ชะตาไม่ดี อยากได้ดีเจอ่ะถ้าดีเจมาทุกอย่างแบบครบจบในถ้วยเดียวเลย
มันแรง ห้าไอ้เหี้ยจังวะ มันยิงไข่ไว้เหี้ยไม่ใช่การอย่างเดียว
ไอ้เหี้ย newbie อัปเกรดเอ้ยเพื่อนฉลาดมีสมอง
เอาผิดเลยกัน
อัปเกรดแล้วมาอัปเกรดแล้วมาอัปเกรดแล้ว
ว่าทางหน้ามีประมาณสิบกว่าล้าน
มึงดูดิมันเป็นพันห้าแล้วไอ้เหี้ยบอสบอสเกิดมาโดนโดนสเกลกูยิงอ่ะโคตรแรงอ่ะ
ดูเลือดดูเลือด
เหี้ยแม่งลงเป็นน้ำเลย แต่ถ้าเราถ้าเราไม่รีบไม่รีบสอยมันทิ้งมันมันก็จะตีฐานเราลดเป็นน้ำเหมือนกันเพื่อนแบบรถรถเดียวหายเลย
ไอ้เด็กว่าไอ้สัตว์ไปไหนเนี่ย
เฮ้ยมึงมาจากไหนหนึ่งตัวนี่
บอกแล้วเนี่ยนี่คนเอง
ไม่ใช่กูกูไม่ใช่กด
เรามีเด็กว่าเออไกลไกลอะไรไกล
เพื่อนมันยิงไกลเดี๋ยวมันจะแพ้แล้วกดเด็กแม่งเลยแล้วกันไหนๆกูจะแพ้ละ ลาก่อนฐาน goodbye
อะไรอะเอาแล้ว
skip get more money ใช่แล้วกูก็ lose คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนใครที่ชอบอย่าลืมไลค์ก็แชร์แต้มในคลิปไปแล้ว see you again.